สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องรักตีขายที่สุโปรแรงสุดพลัง by Auto Center อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำรถคันนี้นะคะ สุดหล่อของเราไปส่งพ่อกับแม่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูทะเบียนกันค่ะเผื่องวดนี้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเราจะไปส่งบ้านลูกค้าแถวไหนสำหรับตอนนี้เราไปกันเลยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะถึงบ้านลูกค้าโดยปลอดภัยเนอะแม่ยานางคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์น้องรัตติขายรถอีซูโปแดงสุดพลัง by Auto Center อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามาส่งมอบรถลูกค้านะคะ คุณทิพย์พิมลนะคะ มาเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าใกล้ๆค่ะ อ่า คุณทิพย์พิมลคะรถคันนี้ได้ตามฤกษ์ไหมคะ
ไม่ตามฤกษ์ค่ะ
แล้วก็ไฟแนนซ์จัดไวไหมคะ
ไวมากค่ะ เพียงหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ
แล้วเราเจอกันช่องทางไหนคะ
ทางช่องออนไลน์ค่ะ เจอกันทางออนไลน์ค่ะ
อ๋อ แล้วของแถมได้ครบตามที่ต้องการเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ถ้ามีลูกค้าจะแนะนำมาหาน้องไหมคะ
แนะนำแน่นอนค่ะ ชัวร์ๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
มีโอกาสก็ยินดีรับใช้แล้วก็โทรมาถามได้ทุกเรื่องเลยตลอดเลยนะคะ ไม่ติดเครื่องหนี
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ